วันนี้มาชมอัปเดตสต็อกนะฮะในกลุ่มของ Toyota Corolla Altis นะครับ Toyota Vios นะครับนะแล้วก็รถเล็กๆนะฮะ 1.2 Eco Car นะครับ Yaris Yaris Ativ นะฮะ Mazda 2นะฮะแล้วก็ตัว Nissan Almera นะครับนะค่อนข้างเยอะเลย ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะซอยเสรีไทย 68 ครับผมนะรถเยอะมากพี่นะครับเดี๋ยวพาอัปเดตสต็อกให้ดูนะว่ามีคันไหนบ้างผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 6,000 เท่านั้นเองนะครับ 6,000 7,000 นะครับราคาผ่อนไม่เกินหมื่นนะครับในกลุ่มนี้นะที่จอดอยู่ที่นี่นะครับโอเค เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันในคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมรถมือสองนะฮะกลับกันมาอีกแล้วกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมถ่ายคลิปในวันที่ 27 ธันวานะครับปลายปีแล้วนะครับใครที่ยังหารถไม่ได้อยู่นะฮะมาดูที่นี่ก่อนนะที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ที่จอดอยู่ที่นี่เนี่ยส่วนมากจะเป็น Toyota Corolla Altis นะครับแล้วก็ Vios นะครับ มี Civic บ้างนะฮะนะครับเดี๋ยวมาชมนะฮะว่ามี Altis คันไหนบ้างนะครับราคาน่าสนใจนะครับ 1.6 1.8 นะฮะตัวไฮบริดก็มีนะฮะแล้วก็ตัว Toyota Vios นะฮะเดี๋ยวมาเริ่มที่คันนี้ก่อนเลยนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับคันนี้จะเป็นตัวสีขาวนะครับ 8185ทะเบียนสวยด้วยนะครับ 1.6G พี่คันนี้ 469,000 บาทปี 20 นะฮะเลขไมล์อยู่ 103,000 โลนะครับ 130,000 โลนะฮะ130,000 โลนะได้เป็นสีขาวด้วยนะผ่อนอยู่ประมาณคันนี้ 8,000 กว่าบาทพี่ ภายในเป็นสีดำเหมือนกันนะครับนี่ให้ดูแผ่นเพจนิดนึงนะฮะปี 2020 นะฮะ December เหมือนได้รถปี 21 นะแต่ราคาอยู่ปี 20 อยู่นะครับนะเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะเน้นใช้งานสะดวกสบายพี่ 1.6G นะครับเบาะหนังนะสวยสดงดงามแอร์แบ็กมีให้ 7 ใบแล้วนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ครับผมคันนี้นะสีขาว ใครหาสีขาวอยู่นะครับมาดูที่นี่ก่อนนะสีขาวค่อนข้างเยอะนะสำหรับตัว 1.6G นะฮะแม็ก 16 นะฮะยางพร้อมใช้นะฮะใช้ได้ยาวเลยด้านหลังสวย นี่นะฮะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับเซ็นเซอร์ถอยจอดนะครับแล้วก็ด้านหลังนะอีกหนึ่งคัน 7124 นะฮะ 1.6G สีบรอนซ์พี่คันนี้ราคา 459,000 บาทคันนี้ผ่อนอยู่ 8,000 พี่เลขไมล์อยู่ 106,000 โลครับนะ100,000 กับ 6,000 โลพี่นะฮะนี่ ภายในจะเป็น two-tone นะฮะนะครับเราจะเรียกสีนี้แบบนี้เลยว่าแพนด้านะครับภายในแพนด้าพี่นะครับ สวยอยู่นะไม่เหมือนใครครับมีรุ่นนี้มีปีเดียวที่ผลิตแบบนี้นะครับเป็นปี 2019 นะฮะปี 2019 1.6G จะเป็นอย่างนี้นะครับภายในจะเป็นสีแพนด้านะฮะ100,000 กับ 6,000 โลพี่ 459,000 บาทนะผ่อนอยู่ 8,000 นะฮะสำหรับคันนี้นะครับผ่อนอยู่ 8,000 สวยเน้นใช้งานนะฮะนะครับก็ไปกันได้สะดวกสบายนะฮะนะครับ อีกคันนึงคันนี้ 1.8 ตัวสปอร์ตนะฮะได้เป็นสีขาวขยับขึ้นมาหน่อยนะ 3910 นะฮะทะเบียนนี้นะสีขาวและอีกหนึ่งคันสปอร์ตเหมือนกันนะฮะ 7507 นะฮะ 1.8 ตัวสปอร์ตนะครับคันนี้ออกเคมอเตอร์ทั้ง 2 คันเลยนะครับด้านท้ายไฟเป็น light guiding นะฮะดูสีดำก่อนนะแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับผม แผงประตูสวยนะรถหน่วยงานนะครับเลขไมล์95,000 โลพี่นะครับ95,000 โลนะภายในระบบความปลอดภัยให้มาค่อนข้าง คุ้มเลยนะครับมี cruise control ให้นะครับ สวยมากพี่ traction control นะฮะมีมาให้ นี่เบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ95,000 โล ภายในสีดำ นะฮะราคาครับมาดูกันคันนี้ ปี 2021 นะฮะเลขไมล์ 95,000 โล 619,000 บาทครับ 619,000 บาทสำหรับสีดำนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light มีมาให้แล้วนะครับแม็ก 17 นิ้วจะเป็นเอกลักษณ์ของ 1.8 ตัวสปอร์ตนะฮะนี่นะครับเอามาดูสีขาวกันทะเบียน 3910 นะฮะ3910 เหมือนกันเลยนะฮะ619,000 บาทคันนี้เป็นปี 22 นะฮะเลขไมล์100,000 กับ 10,000 โลนะฮะ110,000 โล นะครับ619,000 บาทนะ ภายในสีดำนะฮะทั้งหมดเลยนะครับตัวสปอร์ตพี่นะฮะหน้าจอนะเป็นแบบตั้งเลยนะครับนะกล้องถอยจอทัช นะ สวยสดงดงามนะปี cruise control ให้แล้วนะครับนะ traction control มีมาให้แล้ว นี่ ใครหารุ่นนี้อยู่นะครับมาดูที่นี่ก่อน 1.8 นะครับผมตัวนี้ 1.8 อัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ 13-14 โลลิตรครับ นะถือว่ายังใช้ได้นะสำหรับรุ่นนี้นะครับสีขาว นะฮะอันนี้คือตัวสปอร์ตนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นตัว 1.6 ทั้งหมดเลยนะครับนี่3คันนะอาคันนี้ก่อน702 7029นะฮะ479,000 บาทคันนี้ปี 19นะฮะภายในเหมือนกันครับผม 479,000 บาทปี 19 ภายในจะเป็น แพนด้าเหมือนกันนะครับภายในแพนด้านะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 และคันนี้ 7036 นะครับ 1.6G เหมือนกันนะปรับราคาลงมาแล้วนะเหลือ 459,000 บาทผ่อนอยู่ 8,000 เหมือนกันครับ 1.6G นะนี่นะครับคันนี้ก็เหมือนกันนะ 1.6G ครับ นะฮะราคา 429,000 บาทคันนี้ถูกให้เพื่อนเลยนะปี 20 นะครับนะปี 10 420,000นะฮะผ่อนอยู่ 7,000 พี่นะครับแล้วก็มาดูฝั่งไฮบริดนะครับคันนี้ทะเบียนสวยนะ2220 ครับปี 20นะผ่านการตรวจโครงสร้างเรียบร้อยแล้วรถหน่วยงานไม่ใช่สิคันนี้ได้รถบ้านนะ499,000 บาทปี 20 นะฮะเลขไมล์แสนกับ 2,000 โลนะข้ามแสนมา 2,000 โลแค่นั้นเองนะครับไฮบริดพี่ 20 โลลิตรมีให้เห็นนะคันนี้นะครับได้เป็นสี ตัว เขาเรียกสีเทาฟ้านะครับ 1.8 ไฮบริด Entry นะครับ Entry นะตัวนี้นะครับปีผลิต January นะครับปี 20 ครับผมนะพี่ดูสภาพ เบาะหนังสวยนะได้ระบบไฮบริดมานะครับได้ตัวระบบไฮบริดมาเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะเน้นใช้งานพี่นะครับระบบโหมดการขับขี่มีตัว power mode นะฮะแล้วก็ eco mode นะฮะ20 โลลิตรมีให้เห็นแน่นอนฮะคันนี้ หรือสวยงามนะแม็ก16นะครับผมนะด้านหลังสวยไฟท้าย light guiding นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ตัวไฮบริด นะคันนี้ ตัวเริ่มต้นนะฮะ ราคา 499,000 บาทคันนี้ผ่อนอยู่ 8,000 เนี่ยนี่สภาพสวยเลย ใครหารุ่นนี้อยู่นะฮะตัวเริ่มต้นนะฮะเน้นใช้งานนะครับผมนะเน้นใช้งานนะระบบ ไฟฟ้าระบบต่างๆไม่ค่อยเยอะนะครับนะแล้วก็ผมมีอีกคันหนึ่งนี่คันนี้เหมือนกันนะไฮบริดเหมือนกันครับ นะครับคันนี้เป็นตัวไฮบริด เหมือนกันเลย ตัวนี้เป็นตัว 1.8 นะฮะ 1.8 Hybrid Smart ตัวเริ่มต้นนะฮะขยับปีขึ้นมาหน่อย ปี 2010 2020 นะครับคันนี้ 519,000 นะครับ 519,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000พี่คันนี้นะครับ 7594นะสีดำสีบรอนซ์นะฮะยังมีอยู่นะครับสีดำตัวนี้เป็นตัว 1.6 เหมือนกันนะฮะ 1.6 นะครับค่อนข้างเยอะนะ 479,000 นะปี 20 พี่นะครับปี 20คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 9,000 นะครับแล้วก็ด้านหลังนะฮะอ่ะในส่วนของโซนของ Vios นะฮะผมมีตั้งแต่ตัว 1.5 นะครับที่เป็นตัว Entry นะครับ 1.5 Entry 1.5 Mid นะครับ 9207 เป็น 1.5 Mid นะไฟหน้า Projector Daytime Running Light มีให้แล้วนี่ฮะ 1.5 Mid ปี 20 นะฮะ 369,000 บาทนะราคาก็ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 7,000 นะปี 20 นะฮะนะครับเครื่องทนเกียร์ทนอยู่แล้วนะสำหรับตัว Toyota Vios นะครับนะมาอัปเดตสต็อกให้ดูนี่เยอะนะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็คันนี้ตัว Entry นะฮะนะครับ 1.5 Entry นะ359,000 บาทปี 19 คันนี้เลขไมล์47,000 โลครับนะทะเบียนสวยด้วยนะ 805 นะครับ 47,000 โลพี่ 805 ผ่อนอยู่ 7,000 นะ 359,000 บาท คันนี้ก็ Entry เหมือนกันนะครับ 6740 นะฮะปี 19 นะฮะ 349,000 บาท คันนี้ผ่อนอยู่ 7,000 นะครับ 6,000 ไป 7,000 สีขาวก็มีนะฮะสำหรับตัว Toyota Vios นะครับสีขาวก็มีสีบรอนซ์อับดูสีขาวหน่อยคันนี้นะครับ 9608 นะครับแล้วก็คันนี้ 6938 นะสีขาวค่อนข้างเยอะนะครับส่วนมากเป็นตัว Mid นะฮะ 1.5 Mid 379,000 บาทนะปี 19 นะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ไป 7,000 นะ 9608 นะครับคันนี้เหมือนกันตัว Mid นะฮะตัว Mid คือตัวกลางนะฮะ 6938 นี่นะฮะ379,000 บาทปี 10 ราคาเท่ากันพี่นะครับตัว Mid ค่อนข้างเยอะนะฮะพาไล่ดู Vios นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังส่วนด้านหลังนะฮะผมมียาริสเพิ่มเติมเข้ามานะตัวยาริสนะครับอย่างคันนี้ไมล์น้อยนะ2389นะครับคันนี้เลขไมล์16,000 โลพี่ 16,000 โลนะ449,000 บาทปี 23 ครับนะ warranty ศูนย์ยังอยู่นะครับเลขไมล์16,000 โลรถบ้านพี่สวยสดงดงามนะ1.2สปอร์ตเริ่มต้นนะฮะนะครับแล้วก็คันนี้ตัวท็อปนะครับ7467นะครับทะเบียนสวยด้วยนะลงท้ายด้วย7นะ529,000 บาทนะ1.2พรีเมียมนะฮะปี 23 เลขไมล์25,000ดูคันนี้หน่อยนะตัวท็อปของยาริสมันมีอะไรดีบ้างนะครับนี่ผมบอกเลยว่าคันนี้แอร์แบ็ก7ใบนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยให้มาน้องๆแคมรี่เลยนะครับกล้องถอยจอทัศน์นะฮะกล้อง360พี่มีมาให้แล้วนะ traction control นะครับมีมาให้แล้วนะฮะแจ้งเตือนรู้สึกมีแจ้งเตือนรถออกนอกเลนด้วยนะครับเห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับให้มาค่อนข้างเยอะนะฮะกล้อง360นะฮะนะครับพี่ดูนี่ blind spot monitor นะครับนี่ฮะ traction control นะฮะแจ้งเตือนก่อนการชนด้วยนะครับนี่โอ้โหกิ๊บจริงๆอันนี้นะฮะตัวท็อปนะฮะนะครับแล้วก็ได้เป็นสีเทาดำนะสีหายากด้วยนะ7467ครับนะ7467นะแล้วก็ในกลุ่มของ ยาริสนะครับ ตัว เอทีฟนะครับยาริสเอทีฟ2322คันนี้ปี22นะฮะเลขไมล์น้อย แล้วก็ได้เป็นตัวท็อปด้วย นะครับ นี่พี่ดูตัวท็อป ตัวท็อปต้องได้สภาพนี้นะ ตัวท็อปต้องเป็นเบาะสีแดงนะฮะ Premium Luxury นะตัวนี้นะครับคันนี้ Premium Luxury ปี 2022 549,000 บาทนะเลขไมล์30,000พี่นะครับ Premium Luxury นะได้ body ใหญ่นะฮะ body ใหญ่แล้วก็ระบบความไฟให้มาก็เต็มลำเหมือนกันนะครับน้องๆแคมรี่เลย จึงเตือนก่อนการชนนะฮะนะเซ็นเซอร์ถอยมีให้นะฮะแล้วก็ Adaptive Cruise Control มีมาให้แล้วนะครับกล้อง 360 นะครับโอ้โห คุ้มเลย ตัวชาร์จแบตโทรศัพท์ก็มีให้นะครับ wireless charger นะครับแบบไร้สายนะครับกล้อง ADAS มีมาให้แล้วนี่ นะจอดคู่กันเลยพี่นะครับฝั่งนี้เหมือนกันตัวพี่ตัวน้ำมันล้วนนะครับสีขาวน้ำมันล้วนคันนี้เลขไมล์น้อย เลขไมล์อยู่ 21,000 โลครับนะ499,000 บาทคันนี้เลขไมล์น้อย 21,000 โลนะครับตัวนี้รู้สึกเป็นตัว Smart ตัวเริ่มต้น ไม่ใช่ตัว Smart ไม่ใช่ตัวเริ่มต้นตัวเริ่มต้นเป็นตัวสปอร์ตคันนี้เป็นตัว Smart ได้เบาะหนังแล้ว นะครับแค่นี้ผมก็เพียงพอแล้วนะครับ499,000 บาทพี่ นะสีขาวนะครับผมสีขาว นะครับนี่ สวยงามอยู่นะฮะรถบ้านมือเดียวนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ตัว สปอร์ตตัว Smart เหมือนกันนะครับ ไมล์น้อยเหมือนกันนะคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ 29,000 โลครับ ปี 23เนี่ยเหมือนกันเลยสีขาวสีดำนะครับส่วนในโซนของด้านหลังนะมีบัสด้านะครับ มาด้า2ตัวนี้ตัวท็อปนะฮะ 1.2 SP 1.3 SP นะฮะมาด้า2คันนี้ตัวท็อปนะฮะ429,000 บาทปี 22นะเลขไมล์60,000นะครับตัวท็อปฮัชแบ็ก5ประตูพี่นะครับ ตัวนี้ระบบเยอะนะผมบอกเลยระบบเยอะนะครับนี่มีระบบตัว walk away ด้วยนะครับกุญแจไม่อยู่กับรถมันจะล็อกเลยนะฮะสีขาวสีแดงไอ้สีดำสีแดง นะสองคันนะครับอ่ะ นะฮะมันจะล็อกนะครับแล้วก็มีนิสสันฮะนิสสันอเมร่า 1.0 เทอร์โบครับคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นนะ2897นะฮะคันนี้ 369,000 บาทปี22นะฮะเลขไมล์59,000นะครับเลขไมล์59,000 360,000คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ7,000นะครับ 1.0 เทอร์โบ 1.0 เทอร์โบอ่ะล็อกเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้อีกหนึ่งคันคันนี้ ซึ่งจะเป็น 1.0 VL นะฮะคันนี้ตัวท็อปนะ89,000 โลครับปี 21นะ379,000 บาทผ่อนอยู่ 7,000 พี่นะครับผ่อนอยู่ 7,000 นะ 1.0 นะครับ ตัวของนิสสันอเมร่านะฮะคันนี้ปรับปรุง minor change นะฮะมาจนถึงขั้นที่บอกว่าดีที่สุดแล้วนะในโฉมนี้นะครับไม่มีดีกว่านี้แล้วพี่นะฮะนี่คือดีที่สุดแล้วใครต้องการซื้อนะครับนะผมแนะนำโฉมนี้ ที่เป็นตัวอเมร่า 1.0 เทอร์โบนะครับนะปรับปรุงจนดีที่สุดแล้วภายในเบาะหนังด้วยให้ไปค่อนข้างครบนะกล้อง 360 องศานะครับเซ็นเซอร์รอบคันพี่ นี่ สวยสดงดงามนะฮะอยากดูเพิ่มเติมนะฮะเป็นรายคันนะแจ้งมาได้เลยครับ นะแคปรูปแล้วส่งมาได้เลยเดี๋ยวผมทำให้ดู รีวิวให้ดูเพิ่มเติมนะครับเป็นรายคันเลยเดี่ยวๆเลย นะครับสวยอยู่นะสีดำ นะครับแรงๆนะประหยัดน้ำมัน นะครับโอเคประมาณนี้สำหรับรถเล็กนะที่จอดอยู่ตรงนี้นะตั้งแต่ตัว Corolla Altis นะครับ Vios นะเรื่อยมาจนถึงในกลุ่มของ Yaris นะ Yaris Ativ Mazda 2 แล้วก็ Nissan Almera ฮะนะครับค่อนข้างเยอะ ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย 68 นะครับมีนบุรีกรุงเทพใกล้ๆแยกมีนนะครับมาหน้าร้านติดต่อน้องๆหน้าร้านได้เลย บอกมาหาผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายนะครับเดี๋ยวรออยู่ที่นี่พิเศษช่วงนี้มีดอกเบี้ย 1.29 นะก่อนปีใหม่นะครับมากันให้ทันแล้วกันนะครับหรือจะล็อกสิทธิ์ดอกเบี้ยเหล่านี้ไว้ก่อนก็ได้นะครับจองเข้ามาได้เลยนะครับที่บัญชีคุณวชิระณรงค์เพชรนะเจ้าของบริษัทเพชรยนต์นะครับนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ